บ เอาแล้วไง วางแนวนี้แล้วก็จะวางยังไงอะ จะตกไหมวะ ลำบากคนส่งอย่างเราเลย เนี่ย ขนไปยังไงดี ไว้ข้างหน้าดีกว่าไหม แบบนี้เลยนะ โอ้ย ไม่รู้ว่ามีกระเป๋าไว้ทำไม สิบหกกิโลได้เก้าสิบกว่าบาท ไม่ขับ Lalamove เขาอยู่ได้กันยังไงเนาะครับ แค่วันแรกไม่ไหวแบบนี้ ไม่ได้อะไรเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิ่ง Lalamove หนึ่งวันดูว่าจะได้กี่บาทแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือผมอ่ะเพิ่งสมัครได้เลยนะครับ ก็คือจะไปวิ่งวันแรกของการวิ่ง Lalamove จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับไป
เก้าห้าเต็มถังครับ อ่ะ ก็คือผมก็ไม่มีกระเป๋า Lalamove นะ ก็ใช้กระเป๋าของ Shopee แทนนะครับ นี่นะ ใช้กระเป๋า Shopee สีส้มเหมือนกัน พอละ อ่ะ มา จะมาเริ่มกดงานกัน ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบแปด นี่นะครับ มันจะมี อันนี้คือพักรับงานอยู่ ครั้งแรก แต่ว่าผมก็เข้ามาดูดูบ้างแล้วนะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่ามันห่างประมาณกี่กิโล อันนี้ห่างสองกิโล แล้วก็จะมีงานที่แบบว่า นี่ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ย ขนส่งทันที เออ ถ้าเป็นสีแดง สีแดงหรือว่าสีส้มวะ ส่วนไอ้ที่สีส้มๆเหลืองๆก็คือวันนี้ตอนสี่โมงสี่สิบ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะกดงานไหนดี ห่างจากคุณสองกิโล แล้วก็ระยะทางไปส่งประมาณสิบเอ็ดกิโลได้แปดสิบเก้าบาท ชำระด้วยเครดิต ก็คือส่งแถวบางกะปิ ไม่รู้ว่าคุ้มไหม อ่ะ นั่งรออีกแป๊บนึง ก็คือ อ๋อ อันเนี้ยมันกดเข้ามาดูได้เนาะ ตอนแรกผมไม่รู้ไง เออ อ่ะ รับงานนี้ก็ได้ เริ่ม รอดูแป๊บนึงว่าได้ไหม ไม่รู้ว่าได้รับของเป็นอะไร คุณได้งานนี้ โอเค ลองโทรหาลูกค้าก่อนนะ สวัสดีครับ Lalamove นะครับ อันนี้ให้รับไปรับของได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คะ
มอเตอร์ไซค์ครับ อ่ะ โทรหาลูกค้าละ ไป ไปครับ แล้วก็กด เริ่มเดินทาง งานแรกของ Lalamove มันสิเป็นจังได เป็นร้านอะไรนะโทรหาลูกค้าอีกรอบนึง ตอนนี้ผมอยู่หน้าซอยสี่สิบเนี่ยครับ
ร้านจะอยู่ข้างหลัง
อ๋ออ๋อเจอแล้วครับถึงร้านแล้วครับ งานเด้งมาตลอดเลยนะ อ่ะร้านนี้แหละ สวัสดีครับ อืม ขอบคุณครับ เอาแล้วไง วางแนวนี้แล้วก็จะวางยังไงอ่ะ อ่ะพอนี้ปุ๊บ กดมาถึงแล้ว ถ่ายรูปด้วยเหรอ จะเอาไปยังไงวะเนี่ย ถ่ายรูปส่งนะครับแล้วก็ยืนยัน รับงานขนส่ง ไปเดินทางไปส่งให้กับลูกค้ากัน จะตกไหมวะ ลำบากคนส่งอย่างเราเลย เนี่ย ค่อยๆไปเอานะครับ สิบสองกิโล ขอปรับแป๊บนึง ขนไปยังไงดี ไว้ข้างหน้าดีกว่าไหม แบบนี้เลยนะ โอ้โห ไม่รู้ว่ามีกระเป๋าไว้ทำไม น่าจะคอนโดนี้วะ โทรหาลูกค้าก่อนนะ คลาวทองหล่อใช่ละ เฮ้ยเขาให้จอดรถตรงไหนวะเนี่ย พี่ครับส่งของนี่จอดรถตรงไหนครับ ขอบคุณครับ โทรหาลูกค้าก่อนนะ สภาพยังโอเคอยู่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อคือคนรับพี่เขาไม่รับสายอะครับโทรไปสองสองสายไม่รับสายเลยครับ
เออเดี๋ยวรบกวนติดต่อเบอร์นี้นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเอ่อ Lalamove มาส่งของนะครับพี่
เออ
ส่ง อ่ะ เขาให้ เอาวางไว้นะ อ่ะเอาวางแบบนี้เลยนะ เริ่มการขนส่งใช่สินค้าเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพ อืมถ่ายภาพส่งนะ ยืนยันการจัดส่ง ขนส่งเสร็จสิ้น ยืนยันเสร็จสิ้น อ่ะก็คือจบงานละ แต่ว่ากรณีแบบนี้เราถ่ายรูปเก็บไว้ในเครื่องของเราด้วยนะครับเพราะว่า เราติดต่อคนรับไม่ได้ก็ กันมีปัญหาไว้ ดีที่แบบว่าผมอะเป็น ไรเดอร์มาก่อนก็เลยพอจะมีประสบการณ์ถ้าคนที่เป็นมือใหม่เลยอะเป็นมือใหม่แบบเจองานแรกแบบนี้นะงงทำตัวไม่ถูกแน่เลย มาดูกันต่อว่างานไหนน่ารับ อ่ะเราจะรับงานนี้นะ เป็นงานเก็บเงินสดแล้วเขาบอกว่า ถ้ามันมีเครื่องหมาย มีเครื่องหมายเนี่ยอะไรวะ อ่ะได้มาแล้วนะ ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบเอ็ด Lalamove นะครับพี่อันนี้ให้เข้าไปรับของได้เลยใช่ไหมครับ ครับครับเดี๋ยวไปถึงแล้วโทรหาอีกรอบนึงครับ
บ้านกลางเมืองสาทรตากสิน
สวัสดีครับ อืม อันนี้คือชำระมาแล้วใช่ไหมพี่คือผมก็แบบเพิ่งเพิ่งมาวิ่งด้วยครับก็เลยไม่ค่อย
ใช่ค่ะ แบบตัดออนไลน์ค่ะตัด
อ๋อตัดผ่านเครดิตใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปครับ ไปส่งให้กับลูกค้ากัน สิบหกกิโลแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้มันขึ้นให้แบบแบบว่า หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เดี๋ยวรอดูว่าจบงานจะได้กี่บาท เหนื่อยคิดแล้วเหนื่อยเหนื่อยใจว่ะ ไม่เป็นไรเรามาวิ่งให้คนดูเฉยๆ ไปครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ Lalamove นะครับ
ค่ะ อ๋อ พอดีส่งหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่คะรบกวนขอโทษจริงๆรบกวนหย่อนข้ามรั้วและดันเข้าไปลึกๆนิดนึงนะคะพอดียังไม่ถึงบ้าน ได้ขอขออันมันน่าจะหนักแต่ขอรบกวนนิดนึงนะคะแบบดันเข้าไปลึกๆเลย
ได้ครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ อืม ดันไปลึกๆ ไปครับ อื้อหือ เหมือนจะได้แค่ เก้าสิบ กว่าบาท สิบหก กิโลได้ เก้าสิบ กว่าบาท นี่ขับ Lalamove เขาอยู่ได้กันยังไงเนาะ มาขับแค่วันแรกไม่ไหวแบบนี้ ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้นะ ก็ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท สองงาน ดูงานดิ ไกลๆทั้งนั้น อ่ะ เมื่อกี้ผมก็รับงานแล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ไปแถวบางจาก ไป ไปมัวเลยนะครับ สวัสดีครับ สั่ง Lalamove หรือเปล่าครับพี่ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยใช่ไหม อ๋อ ได้ครับ งานนี้เมื่อกี้ไม่ได้โทรหาลูกค้านะ ก็คือแบบมาเลย เก็บไว้ในกระเป๋าก่อน ยี่สิบ กิโล ไปยังไงวะเนี่ย อ่ะ งานที่สามนะ ส่งแล้วนะครับ ผมส่งเสร็จสิ้น นี่นะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท แต่ว่าอันนั้นอ่ะ มันหักเสร็จใช่ไหม หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ามันหักเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ขับมา ยี่สิบ กิโลได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ตอนนี้ก็มานั่งกดงานที่ปั๊มบางจาก บางจาก หก สุขุมวิท หกสิบสอง เจอแต่งานไกลๆนะ อ่ะ อันนี้เพิ่งกดไปนะ งานนี้ เราดูว่าจะได้ไหม ยี่ ได้ว่ะ แปดสิบเอ็ด บาท ไปรับของก่อน งานนี้ก็รับเป็นยานะครับ รับของมาแล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้ากัน ในนี้มันขึ้น สิบเอ็ด กิโล
อ่าก็ส่งแล้วนะครับ ตอนนี้สองทุ่มสามนาที เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ นี่มันหัก มันหักก็เลยเหลือหกสิบสี่บาท เก้ากิโลกว่าสิบกิโลได้หกสิบสี่บาท อ่ะผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบหก แต่ว่างานไม่มีละ เดี๋ยวรอกันต่อไป ได้งานมาแล้วนะครับ โอ้โห สองทุ่มสี่สิบเก้า ไปรับของกันเลย นี่นะครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นร้านยาอีกละ ส่วนมากแบบ Lalamove ร้านยาเยอะ มาถึงแล้ว แล้วก็ถ่ายรูป ออเดอร์นี้ก็ประมาณ สี่กิโล ผมก็ส่งออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ออเดอร์นี้คือมีปัญหาคือโทรหาลูกค้าแต่ว่าลูกค้าโทรไม่ติด เออ โทรไม่ติดลูกค้าแล้วก็ผมก็เลยโทรไปหาคนสั่ง แล้วเขาก็บอกว่าถ้าแบบติดต่อไม่ได้เงี้ยต้องเอาของไปคืนที่จุดรับมา ผมก็ปวดหัวเลยนะ แต่ว่าโชคดีที่ลูกค้าโทรติดต่อกลับมานะครับ ก็เลยเอาของไปวางให้ลูกค้าละ นี่นะแบบรู้สึกว่างานใกล้ๆแม่งค่ารอบดีว่ะ อันนี้สี่กิโลได้ห้าสิบสองบาท แต่ที่เหลือคือแบบวิ่งไกลและค่ารอบน้อยมาก นี่นะ ตอนนี้ก็ได้สี่ร้อยสิบสามบาท อ่ะขับรถมาได้อีกงานหนึ่งนะครับ ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบเอ็ด ร้านนี้ก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่มั้ง อ่ะ ก็คือมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไปครับ นี่นะ ออเดอร์นี้ก็มาส่งสุขุมวิทสี่สิบเจ็ด เป็นออเดอร์เงินสดด้วย เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ อ่ะ ก็วิ่งมาหลายงานนะ เพิ่งเคยได้รับงานเงินสด เก็บมาเจ็ดสิบสี่บาท ก็คือรายได้ห้าสิบเก้าบาท คือส่งใกล้ๆถือว่าค่ารอบดีนะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แบบส่งมาประมาณสี่โลมั้ง ห้าสิบกว่าบาท ช่วงแรกๆคือส่งเป็นสิบกว่ากิโลก็ได้แค่ไม่กี่บาทเอง โอ้ ไม่ไหวเลย รอดูจะมีงานต่อไหม ตอนนี้สี่ทุ่มสองนาทีนะ เก็บตังค์ก่อน ตอนนี้นะ มานั่งรองานตรงแถวๆทองหล่อ กลางคืนคือกดงานไม่ได้เลย กดไม่ทันเขา งานมากดก็กดไม่ได้นะ เพราะว่าเครื่องเขาน่าจะแรงหรือเปล่า เครื่องเรามันกระจอกหรือเปล่า โอ้ แปดกิโล นี่ไง หายไปละ กลางคืนคือมาปุ๊บหายปั๊บเลยนะ งานมันน้อยแล้วแบบคนขับน่าจะเยอะอะ เขาก็แย่งงานกัน
อ่ะผมก็ขับรถกลับมาก็ไม่มีงาน มีแต่ว่าผมไม่ได้กด กดไม่ได้ เราก็จะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงห้องจะมาสรุปว่าวันนี้การทำงานของวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็น้ำมันนะครับ วันนี้ใช้ไปสองขีด ผมไม่ได้เติมนะ
มาครับเราก็จะมาสรุปการไปขับ Lalamove หนึ่งวันนะครับ ก็คือผมออกไปออเดอร์แรกอ่ะมันได้ตอนบ่ายสามห้าสิบแปดก็คือประมาณสี่โมงเย็นนะแล้วก็ออเดอร์สุดท้ายตอนสามทุ่มห้าสิบเอ็ดแต่ว่าผมกลับมาก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าก็คือประมาณอ่ะห้าทุ่มตีไปห้าทุ่มสี่โมงถึงห้าทุ่มอ่ะก็คือวิ่งไปหกชั่วโมงนะครับได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ บาทนะครับความรู้สึกของผมก็คือ Lalamove แบบมันวิ่งแบบไกลมากแล้วก็ค่ารอบมันค่ารอบมันน้อยมากอย่างผมวิ่งออเดอร์แรก สิบเอ็ดจุดแปด กิโลได้ห้าได้เจ็ดสิบห้าบาทออเดอร์ที่สองวิ่งไป สิบหกจุดสอง กิโลได้เก้าสิบสองบาทออเดอร์ที่สามวิ่งไป ยี่สิบจุดสาม กิโลได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่วนออเดอร์ที่สี่วิ่งไป เก้าจุดเก้า กิโลก็ได้หกสิบสี่บาทส่วนออเดอร์ที่ห้ากับที่หกเนี่ยผมที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงกลางคืนผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่เนี่ยผมวิ่งไปออเดอร์ที่ห้าผมวิ่งไป สี่จุดสี่ กิโลได้ห้าสิบสองบาทแล้วออเดอร์ที่หกคือวิ่งไปสี่กิโลได้ห้าสิบเก้าบาทไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่มันจะมีงานที่แบบว่ามันจะบวกเพิ่มก็คืองานอันนั้นอ่ะมันจะเป็นงานที่แบบได้ค่ารอบดีขึ้น แต่ผมกดไม่ได้ไงผมก็กดได้งานธรรมดานี่แหละแต่หลักๆก็คือโอ้โหไม่ไหวอ่ะวิ่งแบบยี่สิบกิโลได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทโคตรไม่คุ้มแบบเราจะได้ค่าอะไรเนาะผมก็ไม่รู้ว่าคนที่วิ่ง Lalamove แบบเขาวิ่งได้ยังไงนะเขาอยู่ได้ยังไงเออคือแบบวิ่งเราวิ่งไกลแล้วแบบค่ารอบน้อยเนี่ยเราก็แบบบั่นทอนจิตใจนะครับคนเป็นไรเดอร์เนาะ
สิบหกกิโลได้เก้าสิบกว่าบาท ที่ขับ Lalamove เขาอยู่ได้กันยังไงเนาะขับแค่วันแรกไม่ไหวแบบนี้ไม่ได้อะไรเลย
ทำงานหนักกับค่ารอบมันน้อยนิดเดียวอะ แต่ถ้าอย่างสองออเดอร์สุดท้ายอะเออผมรู้สึกโอเคอันนั้นอะมันแบบสมเหตุสมผลหน่อยวิ่งมันคุ้มกับค่าวิ่งหน่อยแต่ว่าไอ้พวกออเดอร์แรกๆอะโอ้โหยิ่งไกลนี่ผมว่ายิ่งไม่คุ้มอะเอ่อตอนแรกอะผมก็คิดว่าผมจะรับแบบออเดอร์ร้อยกว่าร้อยกว่าอะไรเงี้ยจะได้ลองวิ่งดูว่าเออมันเป็นยังไงสรุปคือออเดอร์ไกลๆคือยิ่งไม่คุ้มเลยนะยิ่งไกลยิ่งไม่คุ้มอ่ะถ้าสมมติว่าเราวิ่งแบบออเดอร์ใกล้ๆซอยใกล้ๆเอาเอออันนี้น่าจะคุ้มกว่านะมันคุ้มกว่าแต่ว่ามันเห็นยอดช้าแค่นั้นก็ Lalamove ก็ยังเป็นตัวเลือกข้อดีของมันก็คือแบบว่าเรากดรับงานเองถ้าสมมุติว่าวันนี้เราแบบเราอยากไปที่ไหนไกลๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็อาจจะเปิดวิ่งไปด้วยได้เปิดวิ่งแบบเลือกงานได้ว่าเออเนี่ยปลายทางมันอยู่ใกล้ๆจุดที่เราจะไปเนี่ยเราก็กดรับงานได้หรือว่าเราอยู่เราหลุดโซนไปไกลเราก็แบบหางานกลับบ้านเนี่ยเออเราก็หางานที่แบบกลับมาใกล้ๆหอเราได้เออคือเราสามารถกดรับงานได้ข้อดีของมันนะแต่ว่าข้อเสียก็คือนี่แหละไอ้เรื่องที่ค่าไม่คุ้มนี่แหละช่วงผมสังเกตช่วงแบบช่วงเย็นอะไรไปถึงแบบทุ่มสองทุ่มเนี่ยงานมันยังมีเรื่อยๆเลยนะงานมันมีเรื่อยๆแต่ว่างานมันแบบไม่ได้อยู่ใกล้เราไอ้ที่มันแสดงออกมามันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรามันอยู่แบบไกลๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้กดรับหรอกมันมีงานค้างไว้แต่ว่าเราก็ไม่ได้กดรับเราก็จะรับแค่แบบประมาณ สามโลอะไรเงี้ยไม่เกินสามโลอะไรพวกนี้เราถึงจะรับเนาะประมาณ สองสามทุ่มไปก็คือมันจะเงียบละนานๆเด้งทีหรือว่าแบบมันเด้งปุ๊บก็คือเด้งปุ๊บคนก็รับปั๊บเลยอ่ะเออเราก็กดไม่ทันช่วงเช้าอะไรพวกนี้ผมยังไม่ได้ลองไปวิ่งนะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ถ้าแบบว่างๆหรือว่าถ้ามีคนสนใจให้ไปวิ่ง Lalamove เต็มวันแบบกลางวันอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสรุปวิ่ง Lalamove หนึ่งวันวิ่งไปหกชั่วโมงได้สี่ร้อยกว่าบาทยังไม่ได้หักค่าอะไรนะฮะอันนี้ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook TikTok เลยนะครับทุกช่องทางของผมเลยนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับเอกราชไรเดอร์เด็กดอยใหม่นะครับสวัสดีครับ